ค่ะพ่อไสวค่
อืมสวัสดี
สวัสดีครับคุณ
ะ
ครับ
พ่อไสวครับสวัสดี
อืม
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
อืม
ฝันเมื่อไรนี่คุณพ่อ
โอ้ยพันหลายมือเลยละ
แต่ต่อวิกต่องวดพุ่นบ่
เออไก่สิตองวดคือมือนี้บ่ทันพันมือมืออื่นมามันจังพัน
อืม
อืม
ฝันจากไหนหนอ
พันได้จกอันนี้ยังว่าจกหู้จกหาป้าแต่ว่าป้านั่นมันมันกระสูนอยู่ในมือนั่นแต่ว่าจกไปไปถืองู
อืม
งูตัวนั้นตัวบักใหญ่หนึ่งจับหางมันลากมาบ่ทันได้ดึงออกจากหูได้หัวมันผู้โวมันสิตอดคอยแล้วหัวมันอยู่ใกล้ๆหนึ่ง
อืม
ห้วยงูตัวนี่ว่าตาเหลือเมาๆอยู่เจ้าดึงออกมาคอยลากลากมาก็ก้ำข้อก้ำข้อใส่ขี้ต้มหันที่แรกจกเข้าไปนั่นไปมันมันถือหูปิ้งนะมันกัดจักเอียงแล้วกัดมือดึงออกมามันปิ้งข่าวบักไงก็ลุยออก
อืม
ซิดออกตกอวบลงผุนจกเข้าไปอีกจกไปถืองูหางงูป้ามันกระสู้อยู่ในขางมันเนี่ยบ่ท่านได้ป้าได้ได้แต่งูลากออกมา
ค่ะ
หัวมันโผล่อยู่งูมันสิตอดโอ้ยงูก็มีตัวนี่ว่ามีกระสร้างตัวว่ากูบ่ว่างหรอกจับหางมันแกออกมามาหอดคมเอาหัวมันบานนี้กระจักปัจจะได้ละงูน่ะก็ได้บานนี้ป้าก็บ่ได้งูก็บ่ได้
อืม
บ่หันอันนี้มันบานนี้อันนี้คนเพิ่นลงมาหันแล้วมาทางหันนั้นมาทาหันละสามสี่คนผมไม่ยิงย่างลงมาโอ้ยมาหยังล่ะตัวเขาก็มาหากินคือกันแหล้วล่ะเพิ่นว่าเออมันยิงบ่ได้มาฮอดหยุดเพิ่นว่าแถวหนึ่งมาลักป้าข่อยบ่ได้เลยข่อยจับได้เพิ่นว่า
อืม
หัวโตก็เสือกนี้พอโตก็พอดีหูเมื่อ
อืม
อืม
อืมอยากเพิ่นจับ
จกหูปลา
อืม
จกเข้าไปที่แรกเห็นปิงพร้อมปิงกัดออกมาพร้อม
ปิ้งกัดสิดปิ้งออก
จับปิงออกดึงทิ่ม
เออดึงถิ่ม
จกเข้าไปเหยียบวันที่สองไปพ่อถืองูหางงู
ถือหางงู
อืม
งูนั่นก็มันบังใบใหม่ที่ละหัวมันมันบ่เห็นจกไปแกมาว่าแต่มันหัวมันอยู่ทางไหนมันละ
พอบ่อยข้างนอก
ผู้โวอยู่ไกลๆหัวมันติดต่อ
โอ้
อืม
หัวคนตัวนี้ว่า
จับหางงู
อืมแต่ว่าคอย แปรออกแล้วจกก็เป็นเจ็ด
ครับ
หางก็เป็นหกเจ็ดหกนะอืม
มีปีงนำเลยคุณพ่อ
เออแต่มันมารวมกันหมดนั่นแหละล่ะ
อืม มีปีงมีงู
เออแปดเจ็ดหกก็บ่จักถึงละมือนี่ก็ห้าจกก็เจ็ดห้าเจ็ดหกก็บ่ฮู้เออมันมาจังซั่นพอจกที่แรกนั้นมันปิ้งข่าวใหญ่
อืม แต่ว่า ครับ
ปิ้งข่าวใหญ่ก็มันเลขก็เลขใหญ่ล่ะ
อืม
เออซิดออก
ในความฝันคุณพ่อก็มีหลาย
อืมมีหลายอย่างว่างวดนี้
เนาะมีหลาย มีหลายอย่าง
อืม
มีหลายแนวเนาะ
อืม
มีหอดปีง มีหอดงูปลานี่เห็นบ่คุณพ่อหรือบ่เห็น
เออ ป้านี่สูนอยู่แต่ว่าหักหักบ่เห็นหักบ่ได้แกะออกมา
ซูนครับบ่เห็น อืมความรู้สึกว่าเป็นปลาว่าซั่นซะแต่บ่เห็น
เออแต่ว่าจับหางงูนี่จับแท้แล้วดึงออกมารวยๆเลย
ได้จกได้จับ
อืม อืม
เห็นปีงเห็นงูหูนี่ก็มีส่วนอยู่ในคุณพ่อหูกลมๆ
เออนั่นล่ะจังว่า
อืม คุณพ่อจะตีให้ตัวใดบัดนี้
งูนี่น้ำหยังบาทอง
โย
งูนี่
พูน
งูมันเป็นหก
คุณพ่อตีเป็นเท่าใดงูเป็นเจ็ดหรือเป็นหก
เป็นหก เป็นหก
อืมเป็นหกคุณพ่อว่าเป็น
อืม
งูนี่เป็นหกเนาะ
หกคุณว่า
อืม
เพราะว่างูนี่คุณพ่อได้เอาออกมาจากหูเนาะคุณพ่อ
เออ
งูนี่เอาออกมาจากหูงูนี่เป็นหก
อืม
บันมีปิงปิงก็ได้เอาออกมาจากหูปิงนี่น้ำแปดเนาะ
ปิ้งปิ้งน้ำแปดปิ้งข่าวใหญ่คือคือเหล็กใหญ่ก็
ค่ะ
มันได้กัดคุณพ่อบ่
กัดนิ้วมือแล้วล่ะ
กัดนิ้วมือเลย
เออ
โอ้นี่
ซิดออกมันผงตกอวบลงพุ่น
นี่ละสำคัญสำคัญ
อืม
บาดนี้โจกเข้าไปอีกไปถือหางงูบาดนี้หัวงูตัวนี่ว่ากูบ่วางแล้วคันวางมันสิกัดมือว่าแล้วก็ดึงออกมาเดี๋ยวไปสักปีเห็นหัวเพิ่นโผล่อยู่หัวงูมันอยู่ในหูนะมันมันพ่นขึ้นมาคานี่แหละหูนั่นหัวงูตัวนี่ว่าดึงคอยดึงหลากหลากออกมาจับคอมัน
อายุของคุณพ่อจักปีนอ
อืม โอ้ยมันสิเขาเจ็ดสิบอยู่ละเจ็ดสิบอยู่ละเดี๋ยวนี้
พ่อเกิดพศหยังพ่อ
เกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดนี่เก้าสิบเอ็ดคุณพ่อ
เก้าเก้าสิบ
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
เก้าสิบเจ็ด
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเป็นพศเกิด
เออ
เพราะว่าคุณพ่อนี่ถือปิงกัดมือเนาะค่ะ
อืม
กติดอายุพ่อไสวไว้นำค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ้านนี้คนสี่คนนั่นพวกไม่ยิ่งนั่นสิตีไปจังไดล่ะไม่ยิ่ง
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปีอายุเจ็ดสิบปีพอดีคุณพ่อ
ไม่ยิ่งสี่คน
เจ็ดสิบปีเนาะค่ะ
อายุเจ็ดสิบ
ว่า อืม
เจ็ดสิบปีก็เข้ากับความฝันพอดีคุณพ่อจกกับเจ็ดอายุหูกลมๆเป็นศูนย์
อย่าแต่เด้อ
ถ้าที่ตีเขาจังซี่เนาะแต่ว่าอายุคุณพ่อก็เจ็ดสิบปีครับบ่ต้องตียากเพราะว่าอายุคุณพ่อเจ็ดสิบปีเนาะ
<laughs> เออ อืม
บัดนี้คุณพ่อจะให้ตัวใดกับท่านผู้ชม
อืม ให้นั่นบ่
ครับ
คอยนั่นเป็นห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
นี่แหละ อืม
ห้าเจ็ดหกเนาะ ห้านี่ตีจากหยังคุณพ่อ
อืม หึ
ห้านี่ตีจากหยัง
หาที่จากมือนี่แหละ
หามือมือมือที่เฮาจกไปนี่เนาะ
เออ
ตีเป็นห้าคุณพ่อเพิ่นว่า
มือเป็นหาจกก็เป็นเจ็ด
ครับ จกเป็นเจ็ด
จกหางหางงูจับหางงูไว้นั่นซะหางก็เป็นหาเป็นหกแล้วล่ะหางนั่นแต่ว่ามือก็หาจกก็เจ็ด
มือก็ห้าจกก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกบ่คุณพ่อ
อืม จับหางงูเออหาเจ็ดหกนี่ล่ะนี่ละ
ห้าเจ็ดหกคุณพ่อว่าซั่นหลักปิงบ่เอาบ่คุณพ่อปิง
ปิ้งมันก็จักว่านี่ทีล่ะ
ปิงเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งบ่
เออมันเป็นเหล็กใหญ่บ่จักปิ้งขาวใหญ่
ปิงกัดมือ
วิ่ออกเสียล่ะตกอวบลงพุ่น
หรือว่าเป็นแปด แปดห้าบ่
บ่ฮู้
อืมไข่เพิ่นท่านผู้ชมมันตีซอยกันเนาะปิงกัดมือว่าซั่นปิงจกลงหูลงไปแล้วปิงกัดอยู่มือดึงออกมาตัวบักใหญ่บ่คุณพ่อ
อืม อืม บักใหญ่ดีอวงวกอยู่เออ
จับดึงออกดึงถิ่ม
สิดถิ่มเลย
ตกเปะอุ่นว่าซั่นอืม
ออกจากหันก็จกหู้แล้วก็พวกแม่ยิ่งสี่คนมันลงมาบาน
มีแม่ยิงพร้อม
เออ
หัว
แม่ยิ่งลงมาฮอดน้ำทางอุบอิบอุบอิบลงมามายังเอาโอ้ยก็มาหากินคือกันนั่นแหละว่า
อืม
บานนี้เฒ่าหนึ่งเพิ่นห้องอยู่ในดงพุ่นโอ้ยอย่าไปลักป้าลักหยังเขาได้เขาจับได้เพิ่นว่า
อืม
เฒ่านั่นก็ได้โตก็ลอยหนีลอยพอดีหูเมื่อเท่านั้นล่ะ
ผู้ที่ว่าอย่ามาลักปลาข่อยเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายคุณพ่อ
ความฝัน จักได้ยินแต่เสียงปากมันก็เสียงปากคือผู้เฒ่านี่ล่ะ
อืมแต่ว่าได้ยินแต่เสียงเว้าบ่เห็นโต
อืมบ่เห็น
ฮู้บ่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบ่ฮู้อีกบ่
คือสิผู้ชายนั่นล่ะ
อืมเสียงผู้ชายเนาะค่ะ
เสียงผู้ชาย
ยินแต่เสียง
เป็นเสียงผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่าแต่ว่าหันบ่เห็นโตเนาะค่ะ
อืม อืม
แล้วส่วนผู้หญิงสี่คนที่ย่างลงมาที่คุณพ่อเห็นในความฝันนี่ เป็นผู้หญิงที่เฒ่าแล้วหรือว่าบ่ทันเฒ่าคุณพ่อ
ว่าก็ประมาณสามสิบเปินสี่สิบห้าสิบนี่ละ
อายุก็ยังกลางๆเนาะ
บ่ทันฮอดหกสิบเนาะ
เออบ่
อายุกลางๆ
ค่ะ
อืม
กลางๆคนน้ำซีค่ะท่านผู้ชม ผู้หญิงก็น้ำซีอยู่แล้วเนาะ
ย่างลงมาสี่คน
เออ
ย่างลงมาสี่คนย่างเพิ่นย่างลงมาจากเนินบ่คุณพ่อหรือย่างลงมาจากไส
เออย่างลงมาทางทาเนินคอยอยู่ห้องที่เป็นเลย
อืม แสดงว่าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่สูงกว่าคุณพ่อวันซะ
อืม
เออ
อืมครับ
เฒ่าหนึ่งเพิ่นเลยห้องมาใส่โอ้ยไปลักป้าเขาได้เขาจับได้จับได้เพิ่นว่าห่วยพอดีหูเมื่อเลยนะ
บ่แน่ อาจจะเป็นสี่สี่เนาะผู้หญิงสี่คน
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาค่ะท่านผู้ชมฟังความฝันของพ่อไสวแล้วก็ตีซอยกันเนาะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ผู้ใดตีแม่น ผู้ใดตีเลขเก่งเนาะค่ะ ตีเอาค่ะพ่อไสวก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าบางเทื่ออาจสิตีตัวเลขบ่แตกเนาะค่ะ
เออ
ผู้ใดชำนาญการตีเอาเลยค่ะ ตัวเลขของคุณพ่อเนาะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นตีให้ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณพ่อตีให้ก็คือห้าเจ็ดหกเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นตีให้เลขสามโตวค่ะ
เออ
ก็ติดอายุคุณพ่อไว้นำเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม เออ
ค่ะอายุของพ่อไสวก็เจ็ดสิบปีค่ะ
ศูนย์ครับ
เกิดพศสองสี่
อืม
เก้าเจ็ดแม่นบ่คะ
อืม อืม
สองสี่เก้าเจ็ดเนาะค่ะเป็นพศเกิดของคุณพ่อค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมตีซอยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนำค่ะพูดคุยกันว่าความฝันของพ่อไสวฝันแนวนี้
เอา
หลากหลายตัวละครเนาะค่ะ
บ่ได้จักเทื่อบ่หัน
ตัวเลขนี่สิเป็นตัวใดค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันแอดก็อยากฮู้ไว้เป็นความรู้คือกันค่ะ
อืม
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแหล้วก็ฝันได้เท่านั้นล่ะ เอาตัวจกหูนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฝันได้ซ้ำนี่คุณพ่อเพิ่นว่าค่ะค่ะขอบคุณแนวทางในงวดนี้ค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
อืม อืมขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
ก็มาสรุป
ครับ
ไสวครับ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อไสวนี่ฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลาเพิ่นว่าแล้วไปจกหูปลาเพิ่นว่าในความฝันนี่บ่ทันเห็นปลาเนาะค่ะในความฝันนี่ไปจกหูเพิ่นว่าจกหาปลานี่ละจกเข้าไปแล้วไปพ้อปิงว่าซั่นปิงขาวใหญ่กัดมือเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยสะบัดมือออกเนาะค่ะดึงปิงขาวออกมาก็สะบัดมือออกเพิ่นว่าค่ะจกเข้าไปใหม่เพิ่นว่าจกหาปลานี่ล่ะเพิ่นว่าจังไดจังไปพ้องูบัดนี้เพิ่นว่าจับหางงูได้เพิ่นว่าแต่หัวงูนี่ยุกพะวอใส่เพิ่นเพิ่นว่าค่ะดึงออกมาว่าซั่นจับงูนี่ฟาดออกเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ไปเห็นผู้หญิงเพิ่นว่าผู้หญิงนี่ย่างมาสี่คนเพิ่นว่าเป็นผู้หญิงบ่ทันเฒ่าเพิ่นว่าค่ะย่างมาเนาะค่ะแล้วก็มีเสียงเว้าขึ้นมาว่าพ่อไสวนี่ไปลักปลาเขาเจ้าเนาะค่ะพ่อไสวเลยสะเดิดตื่นว่าซั่นพ่อไสวนี่ก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือห้าเจ็ดหกเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าห้านี่มาจากมือเพิ่นว่ามือนี่เป็นห้าเพิ่นว่าจกนี่เป็นเจ็ดเพิ่นว่าค่ะจับเป็นเจ็ดจกเป็นเจ็ดเนาะค่ะเพราะเพิ่นจกหูเพิ่นว่าส่วนงูนี่ตีเป็นหกเพิ่นว่าจกเข้าไปไปพ้องูเพิ่นว่างูนี่ตีเป็นหกเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาสามตัวก็คือห้าเจ็ดหกเป็นเลขตีจากฝันค่ะส่วนเจ็ดศูนย์นี่เป็นอายุของพ่อไสวเนาะค่ะพ่อไสวนี่ถือปิงกัดมือเลือดไหลออกเนาะค่ะติดอายุของคุณพ่อไว้นำเนาะค่ะคุณพ่อนี่อายุเจ็ดสิบปีค่ะส่วนสองสี่เก้าเจ็ดนี่เป็นพ่อสอเกิดของพ่อไสวเนาะค่ะพ่อไสวเกิดพศสองสี่เก้าเจ็ดอายุเจ็ดสิบปีค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้เนาะค่ะถูกใจท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมชื่นชอบเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ